นายฮ้อยมาชมงัวเด้อจ้ามื้อนี้นายฮ้อยมาชมงัวงาม สิมักตัวใดมื้อนี้สิหมานบ่มื้อนี้ อันนี้หยังนี่ มีโชค
มีโซ
อืม
แม่นี่
นายฮ้อยมาเบิ่งงัวจ้า
เครื่องละสามเดือน
ตอนน้อยๆอีหยังอ่ะ
นี่แหละเขาเดือนที่สามครับ
ปลามันหลายอยู่
สามบ่ รวมสามสิบห้า
อยากได้งัวแม่บ่จ้า
อยากได้อยู่แต่มันถือราคากัน
บ่โอ้ยช่วงนี้งัวแพงพ่อ ไปซื้อมากับได้แพงคือกัน จ้า
แค่นี้
ว่าอั่นคันมันนั่นบ่ นี่ก็ว่าอยากขุนไว้คันได้ราคาก็จั่งสิปล่อยออกจั่งซี้แหมจ้า
คุณกับพี่ตาคุณนี่เลยมันหยาหลายเนาะ
จ้า
หยาพวกมันหลายอยู่
งัวก็เป็นราคาพากันไปเบิ่งอั่นอยู่อั่น อยู่ตลาดก็มีแต่โตแพงแพง
ยัง
ซื้อมาเทื่อละโต <laughs> คือกัน
แม่ม่วนอยู่เจ้าบ่
งัวงามฟาร์มณดาจ้านายฮ้อยมาชมงัว
แม่นวลอยู่ แม่นวลอยู่สามสิบสามบาท สามสิบสาม
สามสามหมด
ครับ
รักสาม
บ่มีไต่เลยครับ
รุดแต่ตัวเถิกเนาะ
มาว่าต้นเฮกคือจังใจ
ฮะ ตัวเทิกไอ้ เพิ่นบ่ยอมให้เด้แต่ว่าเพิ่นจำเป็นนี่ซื่อ เพิ่นก็เลยให้เพิ่นก็อยู่หลักสามล่ะไปต่อเพิ่นเพิ่น
ก็ได้รถให้
เพิ่นก็เลยหลุดให้ โอ้ลูก
มันเจ้าของขายกันอยู่ภาคสามหมดที่กันอยู่ดี
ครับเพิ่นเพิ่นว่าให้สามสิบก็เลยว่าโอ้ยเอาไว้ก่อนว่าซั่นมื้อก่อนเพิ่นมาให้สามสิบ
คันขายแล้วก็หาซื้อยาก <laughs> แม่นอีหลี หาซื้อยากยากจ้า
ขายสิขายจักบาทผมจะ ห้าขาย
โอ้บักทึกนี่บ่
ห้าเนี่ยจังสิ
ห้องเลย
ถามมึง ไว้
ห้องเลย
ห้องไว้มือรุ่นจังสิมาไม่ไปตลาด
ไปตไปรอเบิ่งนะครับอยู่วังสามสิบสามนี่แหละครับเดี๋ยวนี้บักทึก
ขาย
ครับเดี๋ยว
รถนั่น
บ่บ่หลุดนั่นครับ เพราะว่าเปิดเปิดทางให้อยู่ ออกไปก็ได้
เปิดก็เปิดแท่งโพด
ได้ได้หลายกว่านั้นอยู่ดอก
เย่าหลายเลยเย่าหลายเลยแม่ผู้ไปนามันได้ขี่รถไปอีก
ได้ได้ได้หลายอยู่ดอกเพราะว่า
ผู้ไปนาจะได้ขี่รถด้วย
เพราะว่าหมู่บ้านนี่วันอาทิตย์ ผมก็ไปตลาดมาแล้ว งัวอยู่นี่ ขึ้นไปสามสิบเจ็ดเบิดเลย
งัวมีแต่โตแพงๆ
จาก จากสามสิบห้าอาทิตย์ก่อนเนาะอยู่นี่ขึ้นมาอยู่สามสิบเจ็ดเบิดเลยงัว มันยังขึ้นยับขึ้นเรื่อยเลยต้นดอก
แกะบน
กับบ่แค่ครับปล่อยเสือกคือกับบ่แค่
บดดื้อตัว
บ่บ่ดื้อครับปล่อยเลยมันขึ้นก็ปล่อยอย่างเงี้ย
สียางเขาไปเบิ่งแน่
เอาเข้าไปเบิ่งนะครับ
เขาท้ายจังสิลม
ใช่หรอ มองเขา
มนเข้าไปเลยครับ
<laughs>
ปีนเข้าไปเลยนะมึงนะ ว่าเอามาใหม่ผมก็เลยตีล็อกไว้แน่นนิดหน่อย
เฮ็ดคักอยู่ตัวเนาะ
ว่า
โอ้ยให้บ่คักหานไปเนี่ย
เออ
เห็นบ่เขาบักของ <laughs> เห็นบ่ล่ะ
บ่แม่นผู้อื่นดอกเมียก็อั่นเอื้อยเอื้อยลุงนั่นล่ะ เพิ่นขายให้เขาเจ้าไป เจ้าของเพิ่นก็ยังเสียดายอยู่เพิ่นจำเป็นเลยนะ เพราะว่ามันบ่ทันละใสซื่อ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้
เจ้ามุ่งหญ้าสิเย็นดีครับเนาะง่วง
เพิ่นบ่ได้เลี้ยงดีคือจั่งอันนั่นดอก เอามานี่ถ้าผมเลี้ยงอีกจักเดือนหนึ่งจั่งมาเบิ่ง